ส่วนตอนนี้มาต่อกันที่แขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ กับนักร้องหนุ่มที่สาวๆเนี่ยกรี๊ดกับมาดนิ่งของเขาคชานนทนันท์วันนี้เขาจะมาโชว์ซิงเกิลใหม่ เอาใจคนเหงาค่ะ ให้เราฟังกันสดๆในรายการ ซึ่งเพลงนี้จะบอกนะคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยแต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเองด้วยไม่พูดพร่ำทำเพลงไหม
โอ้โห ลุยเลยดีกว่าครับ Pluto คชานนทนนท์
บ่อยครั้งที่มอง ดวงอาทิตย์ที่ดูแสนไกลฉันยังคงมีคำถาม อยู่เรื่อยไป อยากรู้ดวงดาว ที่รายล้อมรอบตัวเธอรู้สึกดีแค่ไหน ความอบอุ่นเป็นเช่นไร เวลายังคงหมุนไปมีแต่ความหนาวก็กินหัวใจ ยังคงพร่ำเพ้อถ้าฉันได้อยู่ตรงนั้นความเป็นจริงแล้วก็พอรู้ดี ที่ที่ฉันยืนฉันอยู่แสนไกล ไม่มีทางแล้วที่จะโคจรมาพบกัน เป็นได้แค่ฝันที่เลือนลอย ทำได้แค่มองจากตรงนี้ ตลอดไป เพียงแค่สักครั้ง ขอเพียงแค่สักครั้งถ้าฉันได้ยืนตรงนั้น อาจโดนแผดเผา เจ็บปวดสักแค่ไหนก็พร้อ เวลายังคงหมุนไปมีแต่ความหนาวก็กินหัวใจ ยังคงพร่ำเพ้อถ้าฉันได้อยู่ตรงนั้น ความเป็นจริงแล้วก็พอรู้ที ที่ที่ฉันยืนฉันอยู่แสนไกล ไม่มีทางแล้วที่จะโคจรมาพบกัน เป็นได้แค่ฝันที่เลื่อนลอย ทำได้แค่มองจากตรงนี้แต่ความเป็นจริงแล้วก็พอรู้ที ที่ที่ฉันยืนฉันอยู่แสนไกล ไม่มีทางแล้วที่จะโคจรมาพบกัน เป็นได้แค่ฝันที่เลื่อนลอยโอ้โอ้โอ้ ทำได้แค่มองจากตรงนี้ ตลอดกาล ตลอดกาล
โอ้
คชานนทนันท์
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับ
นี่คุณเหมือน
ร้องดีจังเลยอ่ะ
หลุด คุณเหมือนหลุดออกมาจากเกาะคิวชูเลยนะเนี่ย
เออเกาะอะไรนะเกาะอะไรนะ
แค่คิวชู พอแล้ว
เออ
เออเพลง
เออ ดูแต่งตัวนี่โอ้โ
ใช่โอ้โหนี่
ครับ
ห
ดูเป็นแบบนักร้องสายแนวจริง
เอ
ครับ
เอางี้คชาเพลงนี้เห็นบอกว่าทั้งแต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเอง
อ
ใช่ครับ
แรงบันดาลใจมันมาจากไหนทำไมเราถึงเอาแล้วออกมาเป็นพลูโตด้วยชื่อเพลงอ่ะ
คือตอนแรกอะครับ คุยกับทีมงานไว้ว่าอยากจะเขียนเพลงรักที่ไม่สมหวังแล้วกัน เพราะเป็นเพลงปิดท้ายอัลบั้มคชา Another
ทำไมแฟนไปเรียนต่อต่างประเทศเหรอ
อ๋อเหงาเหรอ
ยังไม่มีอะเศร้ากว่าเยอะเลย
เออ
อ๋อ
เออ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 อ่ะต่อ
โอเค
เออ
อ่ะต่อต่อ
ไม่พอเราอยากจะเขียนคอนเซปต์ตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเปิดไดอารี่ของเราดู
ค่ะ
เออ
เพราะว่าเราก็มีเรื่องที่แบบเขียนอยู่ในไดอารี่ตัวเองเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มาเจอเรื่องที่แบบเคยบ่นๆเกี่ยวกับเรื่องดาวพลูโตไว้
อืม อ๋อเห
อืม
ว่าแบบโดนตัดออกจากการเป็นดาวบริวารนู่นนี่นั่น
รอ อ๋อ
เออ ทุกคนรู้ว่ามีแต่ถูกตัดออกอีกอะไรเงี้ย
เออผมก็เลยเอามาต่อยอด
อ๋อเปรียบเหมือนว่า
อ่า
ใช
เป็นคนที่ไม่มีใครสน่ใจอะไรแบบนี้
ใช
เหมือน
่
เหงา
แบบก็เห็นเห็นกันอยู่แต่แบบบางทีก็ทำไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะไกลใช่ครับ
เออ เออไกลเหลือเกินด้วยมองไม่ค่อยเห็น
เฮ้ยดีนะ
อื ม
เออเออเห็นบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เราฟังเพลง
ใช่
ใช
อีกด้วยใช่ไหม
่ คืออ่ามีเพลงที่เป็นเป็นแรงบันดาลใจครับ อย่างเพลงไม้ขีดไฟกับดอกทานตะวันกับนิทานหิ่งห้อยของพี่ตุ๊กวิยดากับพี่เป๊กผลิตโชคคือ
ค่ะ อ่า
เราอะชอบฟังเพลงที่ออกเป็นเหมือนแบบเหมือนเขาเล่านิทานอะ
เหมือนกับแบบเขาเล่าเรื่องให้
อืม
ใช
ฟังเปรียบ่เทียบอย่างเงี้ยเนาะ
ชอบอยู่แล้วแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเขียนเพลงได้อะอยากจะลองเขียนอะไรแบบนี้ดูบ้าง
ใช่ แล้วเป็นเป็นหนุ่มน้อยที่มากความสามารถจริง คือตื่นปุ๊บร้องเพลงเพราะเลย
ครับ
มันเราออกมาเพราะเนาะแล้วดูเช้าขนาดเนี้ย
ครับเพราะจริงใช่
เสียงมาแน่นมาก
ร้อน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 หนาวหนาวเหมือนกันตะกี้
นอก <laughs> นอกจากจะแต่งเนื้อร้องทำนองเองแล้ว
ค่ะ
มิวสิกวิดีโอทำไมคุณต้องมาถ่ายถึงญี่ปุ่นเกาะคิวชู
ไปที่คิตะคิวชูเพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีครับไปถ่ายซีรีส์มาแล้วเรา
เออ
อืม
ก็แอบเห็นสถานที่หลายๆสถานที่อ่ะ
สวย
มันสวยมากแล้วยิ่งแบบตอนตกเย็นใกล้ๆช่วงค่ำๆอ่ะเฮ้ยมันดูเหงาอ่ะ
อืม แล้วทำไมนางเอกอ่ะ
อ๋อ มันได้ feel เหงา
นางเอกก็ ใช่ครับนางเอกไอกมลเนตรมาเล่น
เออ
ทำไมต้องเอาน้องอายมาเล่น
ให้
เลือกเองบ้างเลือกเอง
ด้วยอ่ะ
อ่ามีพี่ๆทีมงานช่วยดูด้วยครับ
บ้าง อ๋อแสดงว่าเราก็มีส่วนในนั้นด้วย
เฮ้ย ใช่ถ้าใช้คำว่าช่วยก็คือเราด้วย
ใช่
เออ
ก็ไอกมลเนตรเนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วก็เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ผมคิดภาพนางเอกไว้อะกับทีมไว้ว่าถ้าจะเข้ากับ เอ็ม วี เนี่ย
อืม
ต้องแบบไม่ได้ดูสวยเกินไปแบบ
อ่
อืม
สวยแบบจ๋าๆเลยแล้วก็ไม่ได้ดูแบบ
า ค่ะ
เป็นอินดี้มากๆจนเกินไป
ต้องดูเข้าถึงง่ายอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ดูแบบมีอะไรทั้งสองอย่างที่อยู่ในตรงกลางพอดีแล้วไอกมลเนตรมีตรงนั้น
ครับเพลงสมหวังเนี่ยไม่ค่อยได้ยินจากคชาเลย
ครับ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ เอาสักเพลงไหมล่ะเพลงสมหวังอ่ะ
ไว้ก่อนยังอยากเขียนอะไรพวกนี้อยู่อีกเยอะเลย
ไม่แสดงว่าในตัวจริงอ่ะมีความแบบเป็นคนขี้เหงาอะไรอย่างนี้อยู่ป่ะ
หม่น มีพลัง dark เยอะ
นั่งแบบนิ่งๆเลยอย่างเงี้ย
คือเอาพลัง dark ออกมาสร้างสรรค์ไง
ไม่เรารู้สึกว่าแบบเราฟังแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆอะครับ
อ่า
เราน่าจะแบบถ่ายทอดออกมาได้ดีกว่าหรือ
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าเขียนออกมาได้ดีกว่าก็ขอทำอะไรที่มันถนัดก่อน
อืม
แต่เหมาะนะ
เออเหมาะเหมาะเพราะมากตอนนี้ก็มีผลงานซิงเกิลนี้ไป
เออ ใช่ ค่ะ
ครับผม
นะฮะ รวมไปถึงผลงานการแสดงด้วย
อีกใช่ครับมีผลงานการแสดงครับปีนี้น่าจะอีกประมาณ
ใช่
สองถึงสาม เรื่อง
อ่ะ รอติดตามแล้วกันฝากผลงานหน่อยครับ
อืมให้ฝากเลยค่ะ
ก็ขอฝากซิงเกิล Pluto ไว้ด้วยนะครับดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองห้าสามสามครับแล้วก็ เอ็ม วี มีให้ชมแล้วทาง YouTube นะครับก็เข้าไปชมมาได้ที่เพจของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Official นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
อัลบั้มด้วย
อัลบั้มด้วย
ค่ะ
Kacha Another ช่องทางติดต่อคชาด้วยครับ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ที่คชานนทนันท์ครับ
ใช
นี่น่ารักฝากครบถ้วนวันนี้ขอบคุณคชามากๆ
่
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับประชาครับ
ครับขอบคุณครับ